คันนี้จอดอยู่เฉยๆยังหล่อเลย ไม่อยากจะบอกนะเนี่ย ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดู Mazda Tribute ครับ รถปี สองพันสี่ ครับ คันนี้ รถครอบครัวครับ ขี่ทางไกลสบาย เครื่องยนต์ วี หก สามพัน ซีซี รถใช้น้ำมันเบนซินล้วน ไม่เคยโดนแก๊ส อันนี้ก็ไปตรวจสอบไปพิสูจน์กันดูนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ภายในสวยสะอาด แอร์เย็น ภาษีปี หกเก้า ครับ คันนี้เอกสารชุดโอนครบ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ ผ่านวิดีโอคอลพร้อมกับขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ก็ต้องตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีครับ คันนี้สนใจอยู่ใกล้ แวะไปดูรถ ไปตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวจะมีบอกอัตราสิ้นเปลืองอยู่ในทริคนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมให้รับทราบในทริคเช่นกันครับ ท่านไหนสนใจรถรุ่นนี้อยู่ก็ไปดูในทริคอีกทีหนึ่งเพื่อประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อกันดูนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์วี ครับ คันนี้รถปี สองพันหก ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ โฟร์วีลไดรฟ์ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกเก้า เท่านี้เลยนะครับ ประหยัดประหยัดข้อมูล ก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่อย ขอวิดีโอคอลดูสภาพรถทั่วๆไป พร้อมกับสอบถามรายละเอียดต่างๆ ซึ่งควรจะโน้ตไว้ก่อน ก่อนที่จะโทรไปขอวิดีโอคอลนะครับ สอบถามและดูรถสภาพทั้งหมดให้เรียบร้อย ขอดูเล่มครับ ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลให้ครบทุกหน้า ตรวจสอบดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ยังไงนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถกันครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้ก็คือ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน baht ครับ ต่อไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เอารายละเอียดต่างๆที่ดูจากของจริงเนี่ยครับ รถตัวจริงเนี่ยเอามาต่อรองกับเขาดูอีกทีหนึ่งนะครับ รถอยู่แถวศาลายามหิดลครับ นครปฐมคันนี้ ดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ย้ำครับ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบแล้วนะครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นนะครับ มาดู Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel Drive รถปี สองพันหก ปีเดียวกันกับคันเมื่อตะกี้เลยครับ ก็เอามาไว้ให้เป็นตัวเปรียบเทียบกันดูพิจารณาดูนะครับในรายละเอียดต่างๆ คันนี้ข้อมูลเจ้าของที่ลงไว้ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์อัตโนมัติ พร้อมใช้งาน หน้าหลังเดิม สีเต็ม มีเก็บบางชิ้น คำว่าสีเต็มแต่บอกมีเก็บบางชิ้นนี่จริงๆแล้วฟังดูก็จะงงๆนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบดูนะครับ เรื่องสีนี่ผมบอกไว้อยู่เสมอแล้วว่าต้องไปดูตัวจริงเท่านั้นถึงจะตอบโจทย์ ไอ้พวกนี้เนี่ยเราเอาเก็บไปไว้เป็นส่วนประกอบในการต่อรองราคากันครับ ช่วงล่างดีนี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือโน้ตที่จะขอวิดีโอคอลแล้วก็สอบถามผ่านวิดีโอคอลกันดูครับ ดูด้วยนะครับว่ารายละเอียดในเล่มต่างๆ หน้าต่างๆเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ รถอยู่พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับคันนี้ ดูวิดีโอคอลเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Honda ซี อาร์ วี ครับ สองจุ จุดศูนย์ เป็นเจเนเรชันที่สามนะครับ คันนี้รถปี สองพันแปด เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ส่วนเป็น โฟร์ wheel drive หรือเปล่า ต้องไปสอบถามเจ้าของดูเอาอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ แอร์หนาว ช่องแอร์ไม่หัก ยางดอกเต็ม ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะแนะนำให้ไปดูสภาพยางโดยรวมครับ แล้วก็ปีของยางนะครับ เพราะมันมีอายุครับ ภายในเบาะดำ เบาะไม่ขาด ระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส อันนี้ก็ไปตรวจสอบดูจากเล่มหรือ อ่า ตัวรถครับ แล้วก็เครื่องครับ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่น อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกเหมือนกันครับว่าจริงหรือไม่ก็อาจจะสอบถามจากศูนย์ดูนะครับ ดูว่าเข้าสุดท้ายเมื่อไหร่รายละเอียดเป็นยังไงเรามาประเมินดูครับ ภาษีปี หกเก้า ครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปตรวจสอบทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ เรามาดู Isuzu TFR van กันครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ เครื่องดีเซล สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา เครื่องดี ไม่ไอ ไม่พ่น ขับดี แอร์หนาว คัสซีไม่ผุ แม็กยางพร้อมใช้ ขับทางไกลสบาย ภาษีปี หกเก้า ครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนรถพร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมครับ เจ้าของว่างั้นก็ต้องไปพิสูจน์ต้องไปทดลองกันดูนะครับ ขับได้ทั่วไทยตรงปกไม่จกตา อันนี้ก็ต้องพิสูจน์เช่นกันครับ ขายเงินสดเท่านั้นต่อรองได้เจ้าของระบุไว้ ราคาที่เปิดไว้ ห หกหมื่นเก้าพัน baht ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกก็ต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเช่นเดิมครับ เพื่อที่ให้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ เพราะตอนนี้มิจฉาชีพเริ่มออกอาละวาดกันมากมายแล้วนะครับ ดังนั้นณตอนนี้ต้องระมัดระวังให้เยอะครับ ไม่ว่าจะดูจากไหนที่ไหนยังไง แม้กระทั่งช่องนี้ซึ่งตรวจสอบส่วนหนึ่งมาให้แล้วก็ตาม สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถตัวจริงนะครับ คันนี้อยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของอัตราสิ้นเปลือง Mazda Tribute ครับ เผื่อท่านไหนสนใจจะได้นำข้อมูลนี้ไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อกันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะอยู่ที่ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า กิโลลิตร นอกเมือง เก้าจุดห้า ถึง สิบจุดห้า กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็คือ แปดถึงเก้า กิโลลิตรนะครับ อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงานนะครับ ใช้จริงก็คงจะต้องลดลงไปอีกนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องดูนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วรถมันเหมาะกับคนที่ซื้อรถในราคาถูกต้องการความประหยัด ก็อาจจะต้องคิดคำนึงถึงเรื่องของการติดแก๊สกันนะครับ ถ้าหากว่าชอบรถรุ่นนี้ รถพวกนี้ segment ลักษณะนี้ปกติแล้วเนี่ยมันจะกินน้ำมันค่อนข้างเยอะกันอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะรถบางรุ่นบางยี่ห้อ เขาจะมีระบบของช่วงล่างที่ค่อนข้างดี พอดีปั๊บส่วนใหญ่จะไปสังเกตกันได้เลยครับว่าน้ำหนักของรถแต่ละคันพวกนี้เนี่ยจะหนักครับ พอหนักปั๊บก็จะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมเคยขับอยู่ สองสาม ครั้งครับ น้องเขาออกรถป้ายแดงรุ่นนี้มาตอนใหม่ๆ ผมก็เลยจับไปทดลองขับดู สองสาม ครั้งครับ ที่เคยได้ขับก็ช่วงล่างเขาดีครับ แต่เรื่องของการกินน้ำมันนี่ไม่ได้วัดโดยตรงครับ แต่ดูคร่าวๆก็ตามที่ว่าครับ รถลักษณะนี้อัตราสิ้นเปลืองเขาจะเยอะอยู่แล้วครับ ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจในส่วนของตัวรถในยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นๆให้ได้ให้ดีพอสมควรครับ แล้วเราก็จะมีบทสรุปที่ดีกันนะครับ ก็ลองเก็บข้อมูลเอาไปไว้พิจารณากันดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ แล้วถ้าเห็นว่ามันมีข้อดีที่น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้ รบกวนฝากแชร์ไปให้กับผู้อื่นที่เรารู้จักกันด้วยนะครับ หรือลงใน เฟซบุ๊ก ท่านก็ได้ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ